พี่แอนนะคะ
นี้ก็ อย่าด่วนตัดร้อนอย่าด่วนทอดถอนและไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
เปล่าเลยหรือเปล่าหรือเปล่าเลย
แม่ร้องนานลืมพี่ แฟนอยู่ข้างในป่ะ
ถนัดเต้นว่างั้น
อุ้ย
นี่ใครเนี่ย
มาหาแฟนนะครับ
เป็นคนไหนชื่ออะไร
วาสนา
ใช่คนนั้นป่ะน่ะ
วาสนา
พี่น้
โอ้ป่ะ
ไม่ต้องกอด
มาอยู่นี้ได้ไงอ่ะ
ำพี่บุญนำจ๋าพี่มาก็ดีแล้วตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าเจ้าที่ชื่อว่าอัศนัยอ่ะที่มันเป็นง่อยอ่ะพี่มันเป็นง่อยแบบเนี้ย
เล่าพอไม่ต้องทำท่า
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ไม่เห็นภาพไงมันจับตัววาสนามาบอกว่าจะให้วาสนามาเป็นมเหสีของมันจ้ะพี่
มันทำเกินกันแล้วนะถ้าอย่างนี้นะพี่ยอมไม่ได้เดี๋ยวพี่จะไปจัดการมันเอง
ไปจัดการมานะ
แต่พี่ไม่ไปแบบธรรมดาหรอก
ขาไหวยัง
สบายมากไม่ไหวขาด้วย ใจพี่ก็ไหว
อ๋อโอเค
แต่ พอ เดี๋ยวพี่จะไปแล้วพี่ไม่ไปแบบธรรมดา
ไปแบบไหนล่ะ
บางละจันบางละจันบางละจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาทำไมจากกันแล้วเกินไปอ้าวบัวลอยเธออยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมใครเคยคำนึง บัวลอย
บัวลอย โชคดี
ไปไหนอะ เขาเอง
คิดถึงพี่หน่อย
ใช่
นะกอยใจพี่
ผัวมาแล้ว
ห่างกัน อย่างนี้
มันหายไปนานเลย
น้องคิดถึงพี
นะมาแล้วนะจ๊ะ
่ บ้างไหม
จ้าคิดถึงเมีย
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม ชิบหายลืมซะแล้ว
ถึงเมียมาก
อ้าว
ยังได้แค่เนี้ย
รอให้ปูเลย
เฮ้ยไม่ต้องปูเดี๋ยวกูนอนเอง นะ อุ้ย ไอ้ยา อาหมวย หมวย
อาเฮีย
เออไปลากยาวเดี๋ยวมันก็ไม่เป็นเฮียหรอก
อาเฮีย อาเฮียหลี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อาเฮีย
เฮียเฉยๆ
อาเฮีย
รอแป๊บรอแป๊บ
มาแล้วนะมาแล้ว
ขอบคุณคุณพี่คงสวย
ผัวมาแล้วผัวมาแล้ว
ขอบคุณมากเลย
นะ หนังไม่ยอมอ่ะ
ว่าไงปากัด ปะนัน
ปากกะ
ทำตาเหมือนปากัด
กลับไปบ้านน้ำตามึงจะตกนะ
ไม่ตกหรอกเพราะพี่ไม่กลับ พี่น้องนี่พี่ไม่กลับ
ทำไมหัวเราะ เฮียเอ้ย
เฮียเอ้ย
เขาไม่ได้ชมนะเขาด่าฉันแกขำกันเอา อายาอายา
หนังเสียใจนึกไม่ยอมนะ
เสียใจเรื่องอะไร
ไอ้นักที่มันไปง้ออย่างนี้นะ
ไอ้นะ
มันชื่ออักษไหนอะไอ้ไหนนะมันจับตัวหนังมานะ
ไอ้นายไอ้นาย มันจับตัวปลาหนังมา
มันบอกว่ามันจะให้หนังแต่งงานแล้วมันจะให้นักกันนะมันจะให้นักกันนะแยกกันนะ
ไอ้ยา
ใช่
ไอ้นายมันจะให้เราสองคง
ใช่มันบอกว่ามันจะให้นักกันนะแยกแยกแยกกันไปเลยอ่ะ
แล้วพักนี้ไม่ค่อยได้แยกกับใครเลย ไม่ค่อยได้แยกทางกับใครเลย
มึงไปแยกกับใครอ่ะ
อ้าว อ๋อหมายถึงว่าแยกทางกับเพื่อน
อ๋อ
อยู่ด้วยกันตลอดชิบพังแล้วเข้าแล้ว
เชื่อถือไม่ค่อยไล่เลยอ่ะ
ไม่ไล่ไม่ไล่
นั้นต้องไปจัดการไอ้ในเลยนะ
มังหยามน้ำหน้าอัวมากเกินไปหรื
ใช่เลี้ยวอ่ะ
อรออัวตรงนี้เดี๋ยวอัวจะไปล่าคอไอ้ในมา
อะไร ไปจัดการมังเลยอ่ะ
มังต้องเห็นดีกับอัวแน่
โชคดีนะ
รอตรงนี้ก่อน
หนังจะรอนะ
เดี๋ยวมา ลงปัน
โชคดี
ลงเหล่า
โอ้โห
ลงลอยถอยถอยถอยงีสี่ปัดเงา
โชคดี
ลิงชิงหวี ชิงชิงเฮา
ยิงเฮาไล่อ่ะ
เฮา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 
ห้องห้อง
ไอ้ยะไม่เคยเห็นหมาตาสองช่าง
โหไอ้ผัวเนรคุณนะ